ก็ทักทายมวลมิตรสหายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี สาม แล้วกันและมันเป็นมา มาที่เป็นเสื้อวงแต่เป็นของผู้หญิงนะฮะนาวาน่าอะไรประมาณนั้นผู้ชายก็ใส่ได้อยู่มั้งนะฮะแล้วแต่บ้านเราใส่ได้หมดละ The Rolling and The Rolling Stone นะฮะ Rolling Stone นะเสื้อ นะครับผมน่าจะเป็นวัยรุ่นนะอันนี้มันก็ดังนะไอ้ตัวเนี้ย มิกกี้เมาส์นี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเนี่ยเป็นแบบนี้นะอันนี้ใครเป็นใครนี่ผมก็ไม่ใช่ว่าจะรู้หมดนะ Star Wars ใช่ไหมฮะ เป็นแบบนี้แหละ นะครับผม นะเป็นแบบนี้อันนี้กับนาวาน่านะครับผม จะออกแบบผู้หญิงหน่อยแต่ว่าอันนี้สวยว่ะ นะฮะอันนี้สวยมากนะ แต่ก็ต้องเป็นของผู้หญิงนะครับผมนะฮะล็อกลิ้นล็อกอะไรนะฮะเป็น love เป็นแบบนี้โดยผู้หญิงใส่คงเข้าท่านะ นี่เป็นอะไร นี่เป็นอะไร Army อะไรประมาณนั้นนะ นี่ Guns N' Roses นะครับผม Guns N' Roses นะฮะ ว่าไม่ใช่เออใช่ Guns N' Roses นะตัวนี้อันนี้ เอ ซี ดี ซี เนาะ นะฮะอันนี้ The Rolling Stone เหมือนกันนะฮะอันนี้ นะครับผมแต่เป็นเสื้อรุ่นใหม่นะครับผม เป็นเสื้อรุ่นใหม่ทั้งนั้นแหละ เอ ซี ดี ซี Guns N' Roses มิกกี้เมาส์อะไรก็ว่าไปนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรนี่ สักอย่าง The Rolling Stone มีเยอะว่ะ นะครับผม วันนี้พามาดูนะฮะ ราคาก็เท่าไหร่อะ ในวันหน้าก็สิบสอง สิบสามดอลนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นแบบนี้ครับผม เสื้อวัยรุ่นเนาะ เสื้อผู้หญิงนะฮะ อันนี้ก็แปลกๆดีนะอันนี้ดูดิ นะฮะ เท่าไหร่ไม่รู้ <coughs> นะครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้ออันนี้วงอันเนี้ยชิคาโก้นะฮะเกี่ยวกับบาสเกตบอล นะฮะมีกางเกงมีอะไรนะฮะก็จะเป็นของดิสนีย์นะเห็นไหมดิสนีย์ เอ็กซ์ แอล นะฮะ ลักษณะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะฮะเป็นผ้ามัดยุงมัดย้อมนะฮะ สวยเหมือนกันนะอันนี้โอ้เข้าท่านะ นี่เข้าท่านะครับผมเนี่ยดูท่าทางของการ์ตูนอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นผ้ามัดย้อมนะ นะครับผม จะเข้าท่านะ ข้างในก็ไม่รู้เป็นอะไรบ้างนะฮะเป็นอะไรนะเสลมูลเป็นอะไรสักอย่างนะนะครับผม สรุปเรื่องของเป็นผู้หญิงนะฮะมัดยุงมัดย้อมอะไรต่างๆเสื้อกันหนาวนะ นะฮะเป็นการ์ตูนบ้างอะไรบ้างเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศของวัยรุ่นนะครับผม Star Wars บ้างอะไรบ้างเนาะ เบอร์ L เบอร์ M อะไรก็ว่าไปนะครับผม เสื้อวัยรุ่นทั้งนั้นแหละนี่เป็นอะไรไม่รู้นะ นะบรรยากาศต่างๆนั้นเป็นลิปสติกนะ อะไรแบบนั้นเนาะ โอเคนะครับผม อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี สามนะฮะ เดี๋ยวก็จะเป็นนั่งสักที่หนึ่งนะ เอ ซี ดี ซี ด้วยนะเนี่ย มันจะออกสไตล์ผู้หญิงนะ จะสวยจะงามนะ World Tour อะไรไม่รู้เนาะหนึ่งเก้าอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะ แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย